สิบตำรวจตรีที่ขับดูคาติชนหมอกระต่ายศาลตัดสินจำคุก1ปี15วันคุณผู้ชมครับจากกรณีเมื่อวันที่21มกราคมที่ผ่านมานี่คือผ่านมา3เดือนแล้วนะครับก็คือสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกนะครับซึ่งเป็นจำเลยในคดีที่ขับดูคาติชนหมอกระต่ายบนทางม้าลายจนเสียชีวิตนะครับศาลอาญาเนี่ยกำหนดโทษจำคุก2ปี30วันนะฮะจำเลยก็คือสิบตำรวจตรีคนนี้มีการรับสารภาพนะครับก็มีการลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับคงโทษจำคุก1ปี15วันแล้วก็ปรับ 4,000 บาทนะฮะด้วยข้อหาต่างๆนะครับก็หลายข้อหาเลย9ข้อหานะครับก็เป็น ข้อหาประมาทโดยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับและก็ด้วยเหตุพฤติกรรมที่มีความร้ายแรงขับขี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ขับขี่รถด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนดจึงไม่มีการรอลงอาญานะครับทางด้านของทนายความของสิบตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าทางสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ยรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ผ่านมาจึงยอมรับในคดีนี้ทุกชั้นตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนชั้นอัยการนะฮะแล้วก็ชั้นศาลนะครับทั้งนี้หลังจากที่ศาลเนี่ยอ่านคำพิพากษาลงโทษเนี่ย คุณพ่อของจำเลยนะครับได้ใช้ตำแหน่งร้อยตำรวจตรียื่นประกันตัวนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่ศาลพิจารณาโดยหลังจากนี้จะมีการขอยื่นอุทธรณ์โทษตามคำพิพากษาในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องรอดูว่าจะยื่นอุทธรณ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับขณะที่ทนายความของฝ่ายญาติของหมอกระต่ายนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าพึงพอใจในคำตัดสินของศาลนะครับซึ่งจะมีการหารือกับญาติของหมอกระต่ายเพื่อต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไปนะครับส่วนคดีฟ้องแพ่งนะฮะเรียกเงินค่าเสียหายจาก10ตำรวจตรีนรวิชญ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน72ล้านนะฮะและกรุงเทพมหานครอีก72ล้านรวมเป็นเงิน144ล้านบาทเนี่ยก็ต้องรอศาลพิจารณานะครับโดยศาลมีการนัดวันที่8สิงหาคม2565นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าทางค่าเสียหายเนี่ยจะได้มาเท่าที่ขอไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ๊ะมันน้อยไปหรือเปล่ากับโทษของทางสิบตำรวจตรีนรวิชญ์เนี่ย1ปี15วัน นะครับก็ยอมรับสารภาพแล้วก็ลดมาจากกึ่งหนึ่งนะฮะจาก2ปี30วันนะครับตรงนี้คนก็ นะฮะขับรถชนคนเสียชีวิตอะไรเงี้ยก็ติดคุก1ปีแต่ส่วนบางคดีเนี่ยโอ้โหนะฮะก็ประกันตัวออกไปสบายๆนะครับก็ อันนี้ก็คุณผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์มานะฮะ